นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่าเป็นเวลากว่า 2 ปีแล้วที่จังหวัดอุบลราชธานีได้งดจัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาเนื่องจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จนถึงปีนี้ประเทศไทยและหลายประเทศทั่วโลกเตรียมประกาศให้โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาเป็นโรคประจำถิ่นทำให้สามารถกลับมาจัดกิจกรรมต่างๆได้เหมือนเดิมในรูปแบบวิถีใหม่ที่มีความระมัดระวังโรคติดเชื้อร่วมด้วยการจัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีในปีนี้ใช้ชื่อว่า 121 ปีทวยราษฎร์ใฝ่ธรรมงามล้ำเทียนพรรษาจัดขึ้นระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 กรกฎาคม 2565 ณ บริเวณทุ่งศรีเมืองและชุมชนคุ้มวัดต่างๆทั่วทั้งเมืองอุบลราชธานี สำหรับกิจกรรมในปีนี้เริ่มด้วยวันที่ 1 ถึง 12 กรกฎาคมเปิดให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมในการทำเทียนกับกิจกรรมเยือนชุมชนชมวิถีคนทำเทียนใน 8 วัดหลักคือวัดมหาวนารามวัดบุรพาวัดแจ้งวัดพลแพนวัดพระธาตุหนองบัววัดผาสุการามวัดศรีประดู่และวัดเลียบ ในวันที่ 11 ถึง 17 กรกฎาคมกิจกรรมเปิดเฮือนเยือนเมืองเทียนเมืองธรรมสืบศาสตร์ยนต์ศิลป์เช็คอินถิ่นเทียนการจำหน่ายสินค้าโอท็อปรวมไว้ที่บริเวณทุ่งศรีเมืองอุบลราชธานีให้ทุกท่านได้มีประสบการณ์ร่วมกับศิลปวัฒนธรรมของดีเมืองอุบลในที่เดียววันที่ 13 กรกฎาคมในช่วงเช้าร่วมพิธีอัญเชิญเทียนหลวงพระราชทานและผ้าอาบน้ำฝนพระราชทานและในช่วงเย็นร่วมพิธีเปิดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาพร้อมการแสดงแสงสีเสียงขบวนแห่เทียนภาคกลางคืนอันสวยงามตระการตาในชื่อชุดการแสดงลูกอีสานณ ปรำพิธีหน้าวัดศรีอุบลรัตนารามซึ่งจะมีการแสดงในคืนวันที่ 14 กรกฎาคมอีกด้วย และไฮไลท์สำคัญคือวันที่ 14 กรกฎาคมชมขบวนแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีที่ยิ่งใหญ่อลังการมีต้นเทียนประเภทแกะสลักประเภทติดพิมพ์และประเภทโบราณเข้าร่วมขบวนแห่ในปีนี้ถึง 40 ต้นพร้อมขบวนรำอันสวยงามตระการตานอกจากนี้นางสาวพิทยาชัยสงครามนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีกล่าวถึงการสนับสนุนการจัดทำต้นเทียนการประกวดต้นเทียนประเภทแกะสลักประเภทติดพิมพ์ทั้งขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กและประเภทเทียนโบราณในปีนี้จำนวน 40 ต้นการจัดขบวนแห่เทียนการตั้งอัฒจันทร์การอำนวยความสะดวกพร้อมการตกแต่งเมืองร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีและ 13 องค์กรภาคเอกชนร่วมสนับสนุน พลตำรวจตรีสถาพร เอ็มโอดผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวถึงการอำนวยความสะดวกการจัดเส้นทางขบวนแห่เทียนพรรษาการจัดการจราจรการรับส่งผู้ร่วมงานจากสนามบินสถานีรถไฟบขส.จุดจอดรถเส้นทางฉุกเฉินและการรักษาความปลอดภัยแก่ประชาชนและนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาร่วมงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี นายธงชัยแสนทวีสุขผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุบลราชธานีกล่าวถึงการสนับสนุนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยการประชาสัมพันธ์เชิญชวนนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างประเทศมาร่วมงานซึ่งทำให้ยอดจองโรงแรมในจังหวัดอุบลราชธานีในช่วงวันที่ 13-14 กรกฎาคม 2565 เกือบเต็มทุกโรงแรมแล้วนอกจากนี้ยังได้สนับสนุนกิจกรรมเยือนชุมชนชมวิถีคนทำเทียนและกิจกรรมเทียนอุบลยนต์ได้ตลอดเดือนระหว่างวันที่ 19-31 กรกฎาคม 2565 ตามคุ้มวัดในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีและอำเภอวารินชำราบ
กล้องยิ้มไปครับมันหลายกล้องไปยิ้มไปก่อน